อันนี้ก็จะเป็นพวกนาฬิกานะครับนาฬิกาที่เขาสะสมกันนะ
เออเช็คดีๆเกิดมันร้องบอกจากร้องตีเลย มันเช็คมัน
เก่าขนาด
หอมกลิ่นกระทะซอสเนี่ยได้เคลือบทุกอนูของ
รองเท้านะครับรองเท้ามือสอง
ลืมไปลืมมาจะไอ้นั่น ไม่ได้ใช้เลยนะเนี่ย
มีแอมด้วย มีเต็นท์ ของใช้จิปาถะนะครับ นาฬิกาเนี่ยนาฬิกาอยู่ตลาดปัฐวิกรณ์นี่เขาเล่นกันเยอะเลยนะ
ใช่ถ้าอย่างนี้เราเปลี่ยน มันเหมือนงานเหลือ
พวกนาฬิกาแว่นตานะครับบางทีก็มีค่าตรงกรอบมันนะครับ ลำโพง โซนี่นะ 1,200นะครับตัวนี้ ขายไม่แพงนะเนี่ย ตัวนี้ 1,800ชุดเนี้ย 6,800 5 ตัว ขายไม่แพงนะ
เดี๋ยวผมกดให้ เดี๋ยวเดียว
เครื่องมือช่างต่างๆนะครับ น่าจะติดลิขสิทธิ์นะครับ ไปเดินไกลๆนะอันไหนติดลิขสิทธิ์เราไม่ถ่าย มาตอนนี้ก็ประมาณสัก จะทุ่มหนึ่งนะครับท่านผู้ชม6 โมง 6 โมงครึ่งนะ ก็ถือว่ามืดสำหรับหน้าหนาวนะครับ ถ้าเป็นหน้าอื่นก็คงไม่มืดเท่าไหร่นะแต่อันนี้หน้าหนาวมืด ขายชิ้นละ5 บาทนะครับ ชิ้นละ5 บาทนะครับท่านผู้ชม